บะหมี่น้ำพิเศษหนึ่งชามครับ
กินกับโกจิ้นวันนี้จะพามาเปิดตำนานบะหมี่แปะสวนพังงาคนดูโคตรกากหมูในหม้อนี่สิครับบะหมี่ร้านนี้ผมเคยกินตั้งแต่ถ้วยละสองบาทณปัจจุบันถ้วยละห้าสิบแล้วยังจำกลิ่นอายของหมูแดงสมัยก่อนได้เลยครับหมูแดงเขาจะมีความแข็งแข็งเหนียวเหนียวนิดนึงแต่พอลงไปอยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเจอน้ำซุปร้อนๆก็นุ่มกำลังดีที่นี่เส้นบะหมี่เขาทำเองนะครับ
ทุก บาท ดี
เพิ่มเติมคือสมัยก่อนยังไม่มีเล้งแซบวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นพริกหรือมะนาวนี่ของเขาสดแท้แน่นอนเดี๋ยวผมแปะไว้ท้ายคลิปนะครับวันนี้มารีวิวช่วงเที่ยงจัดแต่ของหร่อยๆมาทั้งนั้นเลย
แบบนี้ พิกัด พริกไทยโอ้ราดไปร้อนๆเลย นี่ครับพริก โอ้โห
ขนาดพริกไทยดำเขายังคั่วเองเลยครับ
สู้ซ่า นี่ครับโรยกากเจียวไปจุกๆไป
กากหมูเจียวนี่สั่งได้ไม่อั้นนะครับถ้วยละยี่สิบ ตัวเส้นบะหมี่ไข่ก็สไตล์เส้นทำเองเหนียวนุ่มหนุบไม่เหมือนเส้นสำเร็จตัวซุปเล้งนี่น้ำซุปก็ทำมากลมกล่อมเติมเปรี้ยวเติมเค็มได้ตามใจซี่โครงหมูนี่ให้มาจุกๆประมาณสามชิ้นร้านจะตั้งอยู่ที่อำเภอโคกกลอยจังหวัดพังงาตรงข้ามกับแบงก์กรุงเทพเลยนะจ๊ะ
ดู ชอบ นะ